อันนี้เป็นโบสถ์ติดอยู่กับถนนเลยนะคะเพื่อนๆ โบสถ์ใหญ่ค่ะ ติดถนนใหญ่เลย สวัสดีค่ะ วันนี้พาเพื่อนๆมาเที่ยวซานฟรานซิสโกนะคะ มาดูวิวสวยๆค่ะเพื่อนๆ อันนี้เป็นเรือใหญ่นะคะ ข้างหลังเนี่ยค่ะ เห็นไหมคะ นู่นเรือใหญ่นะคะถ่ายบรรยากาศให้เพื่อนๆชม นะคะมาเที่ยวซานฟราน นะคะ ไปต่อเลยค่ะ สวยไหมคะ ซานฟรานซิสโก นะคะ ไปค่ะ ไปเที่ยวกันค่ะ มาชมบรรยากาศกันค่ะเพื่อนๆ นี่ค่ะบรรยากาศซานฟรานซิสโก ตอนนี้อยู่ในเมืองนะคะ พาเพื่อนๆมาชมวิวสวยๆค่ะ นี่เรือใหญ่นะคะ จอดเทียบท่าก็จะมีท่าเรือ เมื่อก่อน ตอนที่ยังไม่มีน้องครูซนะคะ ก็จะนั่งเรือแบบนี้แหละค่ะ มาที่ซานฟราน มาเที่ยวซานฟราน ฮัลโหล สวัสดีค่ะ <laughs> Baby ไปค่ะ ไปเที่ยวกันค่ะ เนี่ยค่ะ เสียง ระฆังจาก หอนาฬิกานะคะ บอกเวลา เนี่ยค่ะ ใหญ่ๆเนี่ยค่ะ ก็ตอนนี้ก็บ่ายสองค่ะ บ่ายสองโมงที่ ซานฟรานซิสโกนะคะ โอ้ ชมเรือใหญ่ค่ะเพื่อนๆ อ้าว ฮัลโหล seagull นกใหญ่ นก seagull นกอันนี้เขาจะไม่กลัวคนเลยนะคะ เพราะว่าเขาจะชอบขออาหารจากคนก็จะมีคนมาให้อาหารเขา เขาก็เลยไม่ค่อยกลัวคนนะคะ อ้าวไปซะแล้ว นะคะ เก็บภาพบรรยากาศสวยๆมาฝากเพื่อนๆค่ะ วันนี้ได้ออก นอกบ้านนะคะ วันนี้ได้มาเที่ยวพาน้องครูซออกมาเที่ยวไกลนิดนึงค่ะ สวยไหมคะเพื่อนๆ มีเรือใหญ่ด้วย เนี่ยค่ะ เรือใหญ่ อากาศดีดี มาดูนก <coughs> ข้างล่างก็จะ มีนกด้วยค่ะ ซีกออยู่ตรงนู้น ฮัลโหล สวัสดีค่ะ สวัสดีค่ะ ไป ถ่ายเรือใกล้ๆให้เพื่อนๆได้ชมกัน เพื่อนๆได้ยินเสียงชัดไหมคะ เพราะว่าต้องใช้ผ้าปิด ปากปิดจมูกนะคะ อยู่ที่นี่ ชมเรือใหญ่ เรือใหญ่มาก เรือใหญ่มากเลย
Oh, pelicans.
Pelican?
ใช่
โอ้ over there. สวยๆค่ะเพื่อนๆ บ่ายสองดวงอาทิตย์สวยมากเลยค่ะเพื่อน Beautiful sun.
No. Is that a note? What is that? Yeah. No. Is that thing alive?
ไม่สบายหรือเปล่าเนาะทำไมมานอนตรงนี้ เป็นอะไรเนาะเย้
You okay? Oh, he's good. Yeah.
หนาวเขาคงมาอาบแดดมั้ง สวยๆ
No.
หอนาฬิกาใหญ่ Terminal Building ค่ะเพื่อนๆ นี่แหละค่ะที่จะดังเตือนทุกๆชั่วโมงเลย ทุกๆ1ชั่วโมงก็จะมีการเตือน ดังมองมองมอง ผู้คน เยอะนะคะ ใจกลางเมืองซานฟรานซิสโก
Ooh.
What?
Yeah.
Oh, this is something, yeah.
<laughs>
Maybe. Oh, what's that?
Ooh, ชอบไหม
Yeah, I
Sure.
want to see.
Yeah.
เห็นร้านเสื้อผ้าน่ารักน่ารักของเด็ก ไม่รู้มาจากประเทศอะไร เดี๋ยวเราลองแวะดูนะคะ อาจจะเป็นเม็กซิโกก็ได้ค่ะเพื่อนๆนี่ค่ะ
Sure.
โอ้นี่
You got Looney.
อือฮึมีของเล่นด้วยนะฮะ You want this?
Hmm. Michael and I, what do you want?
I think he like.
Hey, how are you?
Doing well.
Yeah. This is how much?
Is that handmade at $5?
Huh?
$5.
Ah.
$5. Oh yeah.
Have different, yeah, different design.
Mm. Yeah, I like it. This one.
Okay. I have finger puppets and I have mask. I have a different.
อ๋อมีถุงมือเล็กๆค่ะ <laughs> So cute.
I have a, yeah, this is handmade, it's a stretched. And it's for 3 months and a year, see?
For 3 months, but he is
Yeah.
he 1 year already.
That's good size. See? It's a stretch.
Oh.
Yeah.
นะคะน่ารัก Do you want baby?
And I have the sweaters too. The sweaters is
เสื้อก็น่ารัก อุ้ย
this I have for 3 months and I've until 9 years and a half, and the back have pictures too.
ละมัง เนี่ยค่ะมีของน่ารักเยอะแยะเยอะแยะเลย
Kim ชอบไหม
How old is it?
Alive? Oh, what?
One
How old is?
<laughs>
Oh, 1 year.
year.
Oh, like 2 years?
One.
No, 1 year. He big.
He's a little big.
Yeah.
Well, this good, it's good size. This one,
<laughs> เดี๋ยวขอเลือกเสื้อให้น้องครูซก่อนนะคะ
I have a
โอ้ ได้เสื้อหนึ่งตัวค่ะเพื่อนๆ
Oh,
that one?
yeah.
Okay.
Yes, this color is good for him. And this one. Yeah.
Finger puppet?
Oh, no thanks.
I have this. <laughs> Have a different animal.
I think we're good.
We have many toy.
Too many.
<laughs> Thank you.
Okay, thank you. So,
Thank you very much.
Have a good one.
thank you too. Thank you.
<laughs>
God bless you.
Oh. กำลังเดินกลับแล้วค่ะเพื่อนๆจ๋า ไงร้านค้า ร้านเสื้อน้องครูซ
Mm-hmm.
<laughs> บาย <laughs> มีจักรยานให้เช่าด้วยนะคะ จักรยานบริการให้เช่าด้วยค่ะ นี่อากาศเย็นมากเลยค่ะ อู้ <laughs> What's something on here?
Swim on. Ooh. Swim on. I should get one.
Hmm?
I should get one.
<laughs> You want to do that? <laughs>
<laughs>
Go back.
Sure.
This way.
Money. Okay.
มีสามล้อด้วยนะคะเพื่อนๆ <laughs> สามล้อไว้บริการนักท่องเที่ยวค่ะ <laughs> แต่ไม่เป็นไร เราต้องการเดินเดินออกกำลังกายเดินชมวิวชม ตึกรามบ้านช่องไปเรื่อยๆเนาะไม่เป็นไรเราไม่ขี่รถ เราจะเดินเล่นออกกำลังกายไปเรื่อยๆค่ะ กำลังเดินกลับไปที่รถแล้วค่ะ คลิปนี้ขอบคุณเพื่อนๆทุกคนที่เข้ามารับชมนะคะ ขอบคุณทั้งเพื่อนใหม่และก็เพื่อนเก่า ขอบคุณทุกไลค์ด้วยนะคะ ถ้าชอบกดไลค์ให้ด้วยนะคะ ขอบคุณทุกไลค์ทุกคอมเมนต์ทุกการติดตามรับชมค่ะ เพื่อเป็นกำลังใจให้ช่องแม่น้องครูซ ได้ทำคลิป ต่อไปให้เพื่อนๆได้รับชมต่อไปนะคะ ขอบคุณทุกๆกำลังใจนะคะ โอเคค่ะเพื่อนๆค่ะ แล้วเจอกันใหม่คลิปหน้านะคะ ขอให้เพื่อนๆทุกคนมีความสุขค่ะ เจอกันใหม่คลิปหน้าค่ะ สวัสดีค่ะ ข้ามถนนแล้วนะคะ